ฮะ Samsung Galaxy Note 20 Fan Edition หืม สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับ เจ้า Samsung Galaxy Note 20 Fan Edition เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับ แล้วก็ข้อมูลหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือข้อมูลตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทาง Tech Radar นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ของ Samsung เองนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของบราซิลนะครับ คือมีการหลุดข้อความแล้วก็ข้อมูลเนี่ย มีขึ้น source code ที่อยู่ใน source code นะครับ คือเขียนขึ้นมาคำว่า Note 20 Fan Edition ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวหน้าจอนะครับของเจ้าตัว Note 20 Fan Edition ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ซึ่งทาง Samsung เองเนี่ยได้เปิดตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยเจ้าตัว Galaxy S10 Lite ตัวนี้นะครับ มาออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังปล่อยเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 10 Lite ออกมาเหมือนกันนะครับทำให้เราเนี่ยมีความคาดหวังนะครับ ว่าเจ้าตัวหลังจากที่ Samsung ปล่อยเจ้าตัว S20 Fan Edition ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าตัว Note 20 Fan Edition อาจจะออกมาด้วยกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง Sam Mobile เนี่ยก็มีการระบุมาว่าอาจจะเป็นการเขียนข้อความที่ผิดหรือเปล่านะครับของทางเว็บไซต์ของทางบราซิล Samsung บราซิลนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องอีกอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็จะต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าข้อมูลที่เรารู้ในตอนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนในเลนส์นะครับก็จะมีเลนส์ telephoto มาให้เราเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ 2x 3x พวกนี้เนี่ยมาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแล้วก็พวก chipset ที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยว่าจะมาเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยทางเจ้าตัว S10 Lite กับเจ้าตัว Note 10 Lite เนี่ยนะครับ คือ chipset เนี่ยเจ้าตัว S10 Lite เนี่ยเป็น Snapdragon นะครับ ส่วนเจ้าตัว Note 10 Lite เนี่ยเป็น Exynos ซึ่งพอถัดมาอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าตัว S20 Fan Edition เนี่ย เป็น Snapdragon ใช่ไหมแต่พอ เจ้าตัว Note 20 Fan Edition ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่อาจจะใช้เจ้าตัวชิป ที่ต่ำลงมานะครับ หรือว่ามีการคาดการณ์ว่าอาจจะใช้เจ้าตัวชิปที่อยู่ในเจ้าตัว Note 10 Plus นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้เป็น Snapdragon ให้หมดได้แล้วอะนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ทุกคนก็รู้ว่า ปีหน้าเนี่ยทาง Samsung เองเนี่ยพยายามที่จะก็ยังพยายามที่จะดันนะครับชิป Exynos ของเขาเนี่ยขึ้นมา ซึ่งความแรงเนี่ยก็ถือว่าสูสี ถือว่า พอๆกันเลยดีกว่ากับเจ้าตัวชิป Snapdragon 875 ที่กำลังจะออก วางขายจริงๆเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยก็รีบจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยละ ในเรื่องของราคานิดนึงนะครับ คือเจ้าตัว S 20 Fan Edition เนี่ยราคาออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราย้อนกลับไปเจ้าตัว S10 Lite ตัวนี้เนี่ยครับราคาเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าสูงกว่าเจ้าตัว Note 10 Lite อยู่นะครับ พอฉะนั้นคือทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าเจ้าตัว Note 20 Fan Edition ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยมีลุ้นที่จะลงมาต่ำกว่าเจ้าตัว S 20 Fan Edition นะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเนี่ยผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยวันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ และทุกคนเนี่ยคิดกันว่าเจ้าตัว ถ้าเกิดว่าเจ้าตัว Note 20 Fan Edition มาจริงๆเนี่ยน่าสนใจกันไหมชิปเซ็ตเนี่ยอยากให้เป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe
Helele, helele. Helele, helele.